ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยกลับมาพบกับ 2noobs Overwatch Center Point นะครับวันนี้ใครที่ไม่ได้ดู แมตช์ระหว่างจีนกับไทยใน Blizzcon นี่เสียดายมากๆเลยครับสูสีมากๆมากๆมากๆนะครับ ในด่านแรกชิงโซเราแพ้ไปนะครับแล้วก็เรากลับมาชนะในด่านฮานามุระ 2-1 นะฮะแล้วเราก็กลับมาเสมอ 2-2 ในด่านลีจิงทาวเวอร์นะครับแล้วการยึดจุดสุดท้ายทีมไทยก็แพ้ไปอย่างน่าเสียดายนะครับผู้บรรยายก็วิเคราะห์ว่าเพราะว่าทีมไทยบริหาร ulti ไม่ดีนั่นเองครับเมื่อเทียบกับทีมจีนนะครับอย่างทีมจีนเขามี6 ulti เขาใช้2 ulti สามารถยึดจุดได้แต่ว่าทีมไทยเนี่ยเหมือนว่ายังบริหารไม่ค่อยดีนักนะครับก็เป็นสิ่งที่ควรปรับปรุงแล้ว ผู้เล่นฝรั่งเศสนะครับก็วิเคราะห์ว่าทีมไทยยังมีการสื่อสารที่สับสนอยู่นะฮะอาจจะเป็นข้อเสียที่เราควรปรับปรุงด้วย และส่วนตัวแล้วผมมองว่าสูสีมากนะครับสำหรับทีมจีนที่ซ้อมมาอย่างดีนะครับเพราะว่าผู้เล่นเขาเป็นผู้เล่นที่มาจากทีมเดียวกันนะครับแล้วเขาบอกว่าเขาซ้อมมานานมากนะครับก็ เป็นสิ่งที่ดีมากครับผมเสียดายมากผมมองว่าเราไม่น่าแพ้จีนจริงๆผมเห็นเราได้กรุ๊ปดีปุ๊บมีฝรั่งเศสสิงคโปร์จีนเนี่ยผมมองว่าจีนกับไทยนี่สูสีแล้วมันก็สูสีจริงๆนะเราพลาดนิดเดียวจริงๆนะครับนอกนั้นเราก็มีโชคร้ายบ้างนะครับ อย่างเช่นตอนที่เขาแม็คครีนะครับเขาเปิด ulti ปุ๊บ เมย์เราเปิดกำแพงนะครับบอกว่าดันแม็คครีขึ้นมาแล้วก็ยิงคนตายประมาณถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะครึ่งทีมนะครับจะเป็นจุดเปลี่ยนของเกมนั้นจริงๆนะฮะเป็นโชคร้ายมากๆนะครับแทนที่กำแพงจะบังแม็คครีนะครับ ก็ถือว่าสู้ต่อไปครับแล้วแมตช์ต่อไปเนี่ยที่เราทีมไทยต้องเจอนะครับก็คือประเทศฝรั่งเศสนั่นเองนะครับผมก็ดูมาละดู list รายชื่อนะครับ มี pro player แค่2คนเองคือ KRYW นะครับจาก Misfits แล้วก็ Nox จาก Rogue นะครับทีมฝรั่งเศสเนี่ยอาจจะด้อยกว่าทีมจีนทีมจีนก็ทั้งทีมนะครับเป็น pro player ที่เล่นด้วยกันนะฮะก็จะมองว่าฝรั่งเศสจะด้อยกว่านะครับเพราะมี pro player แค่2คนที่เหลือก็เป็น caster เป็นอะไรก็ว่าไปนะฮะแต่ผมดูการแข่งขันระหว่างฝรั่งเศสแล้วก็สิงคโปร์ผมมองว่าเขามาแน่จริงๆคือจากที่ผมดูเกมระหว่างฝรั่งเศสกับสิงคโปร์แล้วเนี่ยสิงคโปร์ไม่สามารถยึดจุดแรกในด่านทิงโซหรือว่าฮานามุระได้เลยนะครับฝรั่งเศสตบสิงคโปร์เลยทีเดียวนะฮะ ข้อดีของทีมที่มีโปรน้อยก็คือเขาได้ซ้อมกันเยอะกว่านะฮะผู้ที่ไม่ใช่เป็นโปรได้ซ้อมด้วยกันนะฮะก็มีความเข้าใจมากขึ้นละพอโปรมาปุ๊บ ก็ได้ซ้อมแต่ก็มีจุดเล็กน้อยครับที่อย่างเช่นอย่างน็อกซ์ครับบินมาจากเกาหลีเพิ่งมาถึงอเมริกาแค่ไม่กี่อาทิตย์เองทำให้เขาซ้อม full team เนี่ยน้อยลงตามไปด้วยนะครับ ทีมที่ มีปัญหาอย่างนี้ที่เห็นได้ชัดในเกมเลยนะครับก็คือฟินแลนด์กับ ไต้หวันนะครับฟินแลนด์เกือบแพ้ไต้หวันเลยแบบสู้สูสีมากๆทั้งที่ฟินแลนด์เนี่ยตอนรอบคัดเลือกในยุโรปนี่ ชนะแบบง่ายดายมาโดยตลอดนะครับ หนึ่งก็คือทีมหลายคนมาจากชื่อดังมาจาก Ninja in Pyjamas หรือ Nims นะครับ3-4 คนเลยทีเดียว แล้วก็มีไทมูจาก NVS นะครับ แล้วก็ใครว่า Lynx จาก Digitas นะครับ เข้ามานะฮะแต่ต้องบอกว่าไทมูเพิ่งกลับมา แล้วก็ Lynx เพิ่งมาจากยุโรปนะครับ Linkzr ก็มาจากยุโรปเหมือนกันทำให้ทีมเขาซ้อมน้อยนะครับ แล้วทีมเวิร์กเนี่ยแพ้ไต้หวัน แต่ที่กลับมาชนะไต้หวันได้เนี่ยเพราะว่าฝีมือล้วนๆเลยครับ <laughs> ฝีมืออย่างไทมูอะไรเงี้ยที่ยิงแม่นมากนะครับ ก็คือเป็นข้อเสียสำหรับที่ทีมที่ฝึกด้วยกันน้อยเพราะมี pro player เยอะ แต่ว่าข้อดีของเขาก็คือสามารถจูนติดได้เร็วนะครับเพราะเขาเป็นโปรอยู่แล้ว เป็น pro player แต่ว่าไม่ใช่แบบ top team นะฮะ ก็คือข้อดีก็ซ้อมด้วยกันได้บ่อยนะครับ ไม่ค่อยมีปัญหาด้านการสื่อสารนะครับ แต่ว่าฝีมือ 1-1 อาจจะสู้ทีมที่เป็นแบบ top pro player ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมมองว่าทีมไทยกับทีมฝรั่งเศสนี่ผมว่าเราชนะได้นะสูสีเลย เขามี caster ตั้งหลายคนนะฮะแบบฝีมือ1-1อาจจะสู้เราไม่ได้นะครับ เราอาจจะต้องปรับสิ่งที่ผู้บรรยายพูดไว้หรือผู้เล่นฝรั่งเศสพูดไว้นะครับ ก็คือเรื่องการสื่อสารและการใช้ ulti ให้ดีขึ้นนะครับ ผมว่าทีมไทยชนะแน่ครับ ก็กดไลค์กดแชร์นะครับ เราทำวิเคราะห์เรื่อยๆนะฮะก็ Subscribe Channel เราไว้นะครับ เราก็จะพูดถึง Blizzcon สุดท้ายนี้ก็ Thailand สู้ๆครับ